ครับพระสงฆ์ถึงกับสิให้พร ฉันเพลครับมื้อนี้ เพลแล้วก็สิไป ลงทานครับลงทานไปแจกวัดป่ามงคลธรรมวัฒน์ วัดหลวงพ่อรักเฮาครับผม
โตสัมปสันตาภวาติโต วีรมติกันโตนิโมโตจะโจวังภวตาปิติโยวิวันตันตุสัพพะโรโควินา ภวันวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
สาธุประมาณนี้ครับ เนียนเป่าเพิ่นก็ อนุโมทนาให้พรยายเรียบร้อยครับนี่คือ นี่คือเณรเป่าครับผม นักเรียน วัด
นี่ครับมันบอกสอนว่าใครอยู่ครับ
หมูมีส่วนบ่ครับ
บ่มีครับ
ครับครับครับ แม่ว่าขอซ่อนนะครับซ่อนหมูมีเน้นเป่าครับ
เดี๋ยวมาลานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นไปเอาอยู่ ใจเย็นๆ แม่ออกเพิ่น นั่นเพิ่น เฮ็ดลงทานหลายอย่างหลายอัน <laughs> เพิ่นหลงเพิ่นลืมขอโทษครับ ขอโทษเน้นเป่าครับเน้นเป่าเพิ่นว่าบ่มีซ้อนเพิ่นว่า <laughs> ประมาณนี้ครับ นี่คือ ญาติธรรมบ้านสังแป้นเฮาครับลงมาทำบุญทุกมื้อครับทุกวันที่ลงมา ทำอาหารเพลครับ เลี้ยงพระสงฆ์ฉันเพล อาจังคือล่ากันกลับบ้านครับ ฉันเช้าแล้วก็ฉันเพลเพราะว่า ประมาณนี้ครับ
มันสิออกแล้วเนี่ยมัน
นั่งอยู่ตรงนั้นแหละ นั่งจิ้ม นั่งดีๆ นั่งจิ้มดีๆ
อะไรดำๆช็อกโกแลต ก็นั่งดีถ้าไม่นั่งเนี่ยหลวงตาไม่ให้นั่งเด้อ นี่มานั่งตรงนี้เดี๋ยวไปเล่นกับตรงนี้ ไม่ไม่ ตาก็ไม่จะ เห็นหน้าขึ้นมาเขา นั่งนั่งดีๆ นั่งเลย อ้วนไปอ้วน นั่งลง อ้วนแล้วไงอ้วน อ้วนไปไหน ไม่ชอบมันเล่นความก็นั่งเดี๋ยวหัน ประกันเนี่ย
การอยู่งานเจ้าค่ะ
ไม่เห็นอย่างดู
ไม่ได้อยู่นั่นน่ะ
รู้บอกไหม
มันเป็นไข่ยังไม่เป็นไข่
โอ้
จะไม่ไม่เป็นไข่
ไม่บอกมาก
เราคนโตคนบอกมารับบาตรรับอาจารย์ เป็นวัดเป็นไหน
แซ่บบ่มันเป่า เออ มันเป่าคนว่าแซ่บว่าซั่น จักน้องมีเตือนอยู่ตัวละ ประมาณนี้ครับ เนี่ยมันก็สันเขา สันเส้นครับ
นี่ก็ก็ มาไหน ผมมีส่วนแบ่งน้ำดิ ได้เอาอย่าง
แบ่งอีหยังเดี๋ยวเบิ่งเงินคนติดตามดำร้อยแล้ววะ ถ้าบ่เป็นหยังว่าแต่ให้พี่น้องเพิ่นได้เห็น ชุมชนปั่นแป้นเฮ็ดหยังแหน่ วัดโพธารามมีกิจกรรมหยังให้เขาเจ้ารับรู้นำซื่อๆ
เงินปานเราเงินในอากาศอยู่นี่ เงินในอากาศเขาคนเขาส่งมาให้ได้ไม่ยังไปตั้งค่า ส่วนไปเปิดธนาคาร รับเงินในอากาศมันหล่นลงมาแล้วมันไปรับเอาเอง
ว่ามันใกล้สิเบิดนะครับ
มันสิเบิดเดือนไหนผมจะเอาสิเบิดเดือนเด้บ่ไปตั้งเอาเอาไปคือว่าเจ้าเอาแล้ว
เวลาวันจันทร์พุ่นละ ไปอยู่ ครับก็ปานมะประมาณนี้พี่น้อง ที่บ้านเนียนเพิ่นก็สันเขา นี่คือญาติธรรม นั่งรอพระสงฆ์เพิ่นครับ อ่า โอ้บุญมีมันก็สิเศร้าตกดอกฝน <laughs> เออเศร้าแล้วเศร้าแล้วฝนก็เศร้าแล้ว ได้เวลาเฮาไปแล้ว อาจารย์น็อตยังว่าเจ้าคือนั่นไปไล่แท้ว่าซั่นโอ้ยหูยากอยู่น็อต <laughs>
อยู่ใส่ละ
เพิ่นมานี่เด้ว่าผมเพิ่นว่าเพิ่นได้ละสองไร่แล้วเพิ่นว่า <laughs> วัดน่ะไปฮอดวัดธงอยู่ว่าซั่นดอก เอาเอา น้ำหม้อไปหยิบ <laughs>
อย่าไปมั่วหลวงตาเด้อ นี่อยู่นี่ใกล้ๆ อย่าไปมั่วหลวงตา อยากข้าว
โอ้น้ำโม่เขากล้อง เอามาซองมึงอีก <laughs> มันบ่เห็นเหรอลูกมันบ่เห็นเหรอมาซองมึงไปอยู่ทางพุ่นไปอยู่ทางพุ่นเออนั่นดิ เห็น <laughs> หลานน้อยครับผม <laughs> เพื่อน เอา กล้องมึงนี่เห็นเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่หุ่น นี่กล้องมันอยู่ซื่อนี่ นั่นดิ <laughs> ตากล้องน้อยครับมามามาเป็นตากล้องนี่มาพี่มาพี่มาพี่ นั่งลงนี่อย่าไปปิดอย่าไปปิดเพิ่นบ่เห็นนำนี่มานั่งลงนี่แล้วมั้ง <laughs> หลานน้อยลงมานำญาติธรรมครับเลี้ยงหลาน มาวัดก็เอาหลานมานำพี่น้องขอโทษหลายๆ ธรรมชาติครับ เล็กน้อย นี่คือวิถีชีวิต ชาวบ้านบ้านสังแป้นหรือจังหวัดสกลนครเฮา ครับประมาณนี้ครับ นั่นดิเห็นแขนอยู่นั่น <laughs> ก็เดินไปนู่นเดินไปนู่นเลยเดี๋ยวตาจะถ่ายให้ถ่าย เนี่ยวิ่งหนีแล้ว <laughs> ครับก็ประมาณนี้พี่น้องก็ขอขอบคุณหลายๆที่เข้ามาชมคลิปนี้ ขอให้พี่น้อง ทุกคนมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกครอบครัวครับผม สวัสดีครับ <laughs> พอแล้วพอแล้ว อืม